สวัสดีจ้า วันนี้มาเปิดบูธขายของ นี่คือที่พัก จอดรถบ้าน อยู่ติดกับอ่าไม่ไกลจากทะเล ดูวิวรอบๆ หมอกลง รถบ้านจอดเต็มเลยเนี่ยรถมาสองคัน รถบ้านแล้วก็รถอ่าขนของมา มาขายที่อ่าคาสิโน นู่นอยู่ไม่ไกล ไปดู ดูวิวแม่น้ำ น้ำ น้ำทะเลกำลังขึ้น หมอกเต็มเลย นู่นคาสิโน หนาว